นี่คือบัวลอย บัวลอย นี่คือบัวลอยบิงซูโอวัลตินเฟรก บิงซูถิงถิง นี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ อันนี้หนัก บิงซูรสชาติขิง สองอย่างเพิ่มมา ถ้าเข้าไปอย่างนี้ เพิ่มมานี่เฉาก๊วยก็ 15 บาท ถูกที่สุดก็คือผงโอวัลติน 6 บาท กับปาท่องโก๋ 6 บาท แล้วทีนี้นั้นน้ำขิง มีรสชาติเต้าหู้ นี่คือบิงซูที่แบบเป็นแบบเกล็ดน้ำแข็งราดเดี๋ยวพี่ เราก็ไม่เคยกิน เห็นแล้ว โอ๊ย ตกใจ และนี่ก็ลำไย บิงซูรสชาติลำไย 40 บาท ถูกก็คือขิงลำไย แล้วก็อันนี้ก็จับเลี้ยง อันนี้ชาไทย น่ากิน แล้วก็ไต้หวัน แล้วก็โอวัลติน อันนี้บัวลอยงาดำน้ำขิงนะคะ อันนี้ก็ว่าจะทำอยู่ แต่ก็ไม่ต้องทำหรอก เขาขายแล้ว อะไรบัวลอย อุ๊ย บัวลอยแต่ละอันน่ากินมากเลยอะ บัวลอยนมสด โอ้ เยอะมากเลย อยากกินสักอันสองอัน แพงเหมือนกันนะ แต่ก็ คนอยากกินรสชาติไหนก็ต้องซื้ออะเนาะ แค่นั้นแหละพี่ มันเยอะเกิน